พิธา ปัดหนุนตะวัน ปมขบวนเสด็จวอนสังคมตั้งสติ สังคมว่ายังไงปมขบวนเสด็จ ตอบชัดพิธาไม่สนับสนุนตะวันช่วยประกันตัว วอนขอให้ตั้งสติ พิธา ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ไม่สนับสนุนตะวันกับพฤติกรรมของเยาวชนปมขบวนเสด็จ ขอสังคมตั้งสติ หาทางออกร่วมกัน ไม่อยากให้เกิดความรุนแรง เหตุวันนี้มีปะทะกัน ย้ำการผลักคนรุ่นใหม่ออกไม่เป็นผลดี วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีน ถนนเยาวราช นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สส.บัญชีรายชื่อ และประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล กล่าวถึง กรณีที่ตนเองเคยเป็นนายประกันให้นางสาวทานตะวัน ตัวตุลานนท์ หรือตะวันนักกิจกรรมทางการเมืองกลุ่มทะลุวัง ว่า ตนคิดว่าไม่สำคัญในฐานะที่เป็นนักการเมืองและคนไทยคนหนึ่ง ก็กังวลถึงสถานการณ์บ้านเมืองและอนาคตของคนรุ่นใหม่ด้วย จึงอยากเชิญชวนทุกคนตั้งสติ เข้าใจว่ามีหลายฝ่ายไม่สบายใจกังวล และต้องการความเข้าใจ ตนก็อยากให้ทุกฝ่ายคลี่คลายสถานการณ์ ไม่ให้แตกร้าวไปมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามการผลักเยาวชนคนรุ่นใหม่ออกไป ไม่น่าจะเป็นผลดีต่อภาพรวม ตนอยากจะให้ร่วมมือกันหาทางออก ย้ำว่าไม่อยากให้เกิดความรุนแรงไปมากกว่านี้ ผู้สื่อข่าวถามว่า พรรคก้าวไกล โดยเฉพาะนายพิธาสนับสนุนพฤติกรรมของเยาวชนกรณีขบวนเสด็จหรือไม่ นายพิธากล่าวว่าคงไม่ใช่สนับสนุน ส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับนายประกันเป็นเรื่องสิทธิการประกันตัวต้องแยกเป็นกรณี ควรใช้ความละมุนละม่อมหาทางออกร่วมกัน เพื่อทำให้สถานการณ์คลี่คลาย ส่วนคำถามจุดยืนของนายพิธาต่อการกระทำของนางสาวทานตะวันเป็นอย่างไร นายพิธากล่าวว่ากังวลใจแต่เข้าใจ เมื่อถามต่อว่าวันนี้กลุ่มเยาวชนมีการทำกิจกรรม และเกิดการปะทะกันเกิดขึ้น นายพิธากล่าวว่ารู้สึกกังวลทุกฝ่ายควรตั้งสติ และทุกภาคส่วนของสังคมต้องช่วยกัน หาทางออกจากความขัดแย้งในเรื่องนี้ ส่วนจะมีการยื่นประกันตัวกลุ่มเยาวชน คดีมาตรา 112 หรือไม่ เพราะในพรรคก้าวไกลมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย นายพิธากล่าวว่าเรื่องนี้ต้องแยกสิทธิในการประกันตัวทุกคนมีสิทธิที่จะถูกสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อน นายพิธากล่าวต่อว่าส่วนการอารักขาบุคคลสำคัญของประเทศก็เป็นอีกเรื่อง แต่การแสดงออกก็เป็นอีกเรื่องเช่นกัน อย่าไปผูกรวม จะทำให้การแก้สถานการณ์ไม่ได้และแตกแยกไม่เป็นผลดีต่อสังคมไทย